ครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมสวัสดีนะครับ วันนี้นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ ซึ่งทั้งสามเล่มนี้ก็จะมีความยาวที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีทั้ง สองกษัตริย์ นาคเงินแล้วก็สามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับที่เห็นอยู่นี้แล้วก็จะมี เล่มนี้ที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เดี๋ยว จะให้ดูไปทีละเล่มนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากสามกษัตริย์ก่อนนะครับ อ่าสามกษัตริย์ เล่มนี้เงินทองนาคนะครับก็จะความยาวอยู่ที่สามนิ้วเกือบสามนิ้วครึ่งนะครับเฉพาะใบเขาจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่ง เป็นมีดที่ สวยงามนะครับครบถ้วนทั้งเงินทองนาคอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ งาเก่าสวยมากนะครับตะขอนี่ก็เป็นนาคนะครับ ตรงนี้เป็นนาคนะครับแล้วก็จะมีเงินมีทองนะครับ อ่า แล้วก็มีนาคที่จะสลับกันอยู่อย่างเป็นระเบียบสวยงามแบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ามีดสามกษัตริย์เป็นมีดที่ เป็นอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลยก็ว่าได้นะครับเป็นมีดที่มีคน นิยม อ่า นิยมเช่าบูชาสะสมกัน เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือมีดสามกษัตริย์ด้ามงาฝักงาเงินทองนาคแบบนี้นะครับ สวยงามมาก ใบมีดเขาก็จะหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ เป็นฝีมือช่างฉิม ช่างเบอร์ต้นๆแห่งวัดหนองโพนะครับ สวยมากเลย สามกษัตริย์งดงามนะครับ เก่าถึงแท้ทันยุคนะครับ ข้างก็แห้งไม่โยกไม่คอนเลยครับใบมีดไม่โยกคอนไม่สั่นเลย แน่นๆนะครับใครชื่นชอบสนใจก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ สามนิ้วครึ่งนะครับก็ยังเป็นไซส์สาลิกานะครับ ก็นำไปเลี่ยมขึ้นห้อยคอได้นะครับ อ่าต่อไปอีกเล่มหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสาลิกาเหมือนกันแต่ว่าเล่มนี้ความยาวเขาจะลดลงมานิดนึงนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วเฉพาะใบเขาก็หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วครึ่งเดี๋ยวผมให้ดูแต่เล่มนี้จะเป็นสองกษัตริย์นะครับ เป็นสองกษัตริย์เงินนาคหลวงพ่อเดิมนะครับใบเขา อยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับเท่ากับเล่มเมื่อกี้ แต่ว่ารวมด้ามฝักแล้วก็จะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เป็นสองกษัตริย์ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับเป็นด้ามงาฝักงาเหมือนกัน เล็กๆกระทัดรัดดีเหมือนกันนะครับเป็นหน้ากับเงินเล่มนี้จะไม่มีทองนะครับ แต่เป็นมีดที่สวยเหมือนกันเลย แล้วก็ราคาก็จะ ถูกลงมานะครับ ใครชื่นชอบสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ สวยงามมากเหมือนกัน เป็นช่างชิมเหมือนกันด้วยนะครับ งดงามมาก ไม่ว่าจะเป็นสองกษัตริย์หรือสามกษัตริย์พุทธคุณเดียวกันพุทธคุณดีเหมือนกันหมดนะครับ จะต่างกันก็แค่ <coughs> ก็แค่หนึ่งในเรื่องของราคาเขาแล้วก็สองก็คือวัสดุที่ใช้ในการประกอบเป็นมีดขึ้นมานะครับ ส่วนพุทธคุณเหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่ใครจะชอบแล้วก็ใครจะมีกำลังถึงนะครับ <coughs> อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้คือมีด <coughs> ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดเขาเนี่ยจะอยู่ในขนาดที่เรียกว่าขนาดปากกานะครับ คือมีความยาว ห้า นิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ มีดที่มีขนาด ห้า นิ้วขึ้นไปเนี่ยจะเรียกว่าปากกานะครับ ห้าถึงหก นิ้วเนี่ยจะเรียกว่าขนาดไซส์ปากกา เล่มนี้จะราคาถูกกว่าเล่มเมื่อสักครู่ จะราคาเบากว่าเล่มเมื่อเมื่อสองเล่มสักครู่นี้หลายเท่าตัวเลยนะครับ เป็นมีดที่น่าเก็บน่าสะสมมาก ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ กันเขาเป็นทองเหลืองหรือทองฝาบาทนั่นเอง แหมและฝักก็เหมือนกันนะครับ เก่าแก่มากเลยเล่มนี้ สวยงามนะครับ เป็นมีดเล่มเล็กๆกระทัดรัดขนาดพกพาจะมีความยาวมากกว่าสาริกาเมื่อสักครู่นี้สักหน่อยนึงนะครับ แต่เรื่องพุทธคุณของเขาเนี่ยก็ยังดีเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ ต่างกันก็คือในเรื่องของราคาเท่านั้นเอง แล้วก็วัสดุที่นำมาขึ้นเป็นมีดเล่มนี้นะครับ เป็นไม้นะครับ ไม้เนี่ยราคาย่อมถูกกว่างาอยู่แล้วนะครับ เหมาะมากสำหรับเป็นมีดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมสักเล่มหนึ่ง แต่ว่ากำลังเราเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเล่มด้ามงาฝักงานะครับ ก็แนะนำมาให้เล่นด้ามไม้ฝักไม้ก่อน พุทธคุณดีเหมือนกันหมดนะครับ พุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อเดิมครอบจักรวาลครับ ไม่มีข้อห้ามในการใช้งานด้วย ขอให้อ่าเป็นคนดีนะครับ แล้วก็ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมก็จะยิ่งช่วยหนุนนำชีวิตท่านให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ แต่ก็เป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัด ขนาดแบบนี้หายากนะครับ ปกติผมจะมีประมาณแบบเจ็ดนิ้วเก้านิ้วขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้เนี่ย ถ้าเล่มเล็กๆห้านิ้วขนาดปากกาแบบนี้นี่มีแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับ ข้างแน่นสวยมากเลย เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมไปบูชาไปสะสมนะครับ พุทธคุณดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ราคาก็ จับต้องได้ด้วยนะครับ สวยมากเลยด้ามไม้ฝักไม้นะครับ อายุการใช้งานใช้ได้อีกเป็นร้อยปีเลยครับทุกคน อ่าวันนี้ก็นำมาให้ชมกันสามเล่มนะครับ ชอบเล่มไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มีให้เลือกให้ชมหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ